เบาๆมาหลายวันแล้ววันนี้ขอแบบจัดหนักจัดเต็มดีกว่า ใครที่พร้อมแล้วเปิดคลิปแล้ว run ยาวไปกับน้องเนยเลยนะครับท่าแรกครับ jump squat แบบไม่ต้องลงลึกนะครับผม 30 วินาทีครับ ฝากจับเวลากันด้วยนะครับ30 วินาทีนะ สำหรับใครที่จะเล่นคลิปชุดนี้ แนะนำให้วอร์มก่อนที่จะมาเข้าเซตนะครับผม อันนี้คือแบบว่าเล่นแบบจัดหนักจัดเต็มแล้วเพราะน้องเนยวอร์มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไป3 2 1โอเค high knee 3 2เริ่มครับสำหรับ high knee นะครับเอาแขนวางไว้ข้างลำตัวตั้งฉากและสปริงหัวเข่าลอยขึ้นมาเลย อย่าลืมนะคลิปชุดนี้ต้องวอร์มดีๆก่อนนะไม่งั้นมาถึงเล่นไม่ได้นะครับ สปริงขึ้นมาอึ๊บ ฮึบ30 วิอ่ะจะพูดเลยว่ามันนานมากสำหรับท่านี้นะครับผมเพราะว่าอาจารย์ทำเองก็หนักครับ เอา30 วิเลยนะวันนี้เราจะคลิปยิงยาวเลยนะครับ3 2 1โอเคท่าต่อไปบิดเอวครับผมเกร็งลำตัวด้วยแล้วทิ้งสะโพกครับอันนี้จะแนะนำว่าขอให้ทำช้าๆหายใจให้ดีแล้วเกร็งลำตัวครับ เราจะยิงยาวเลยนะครับเราจะยิงยาวเลยนะครับใครที่อยากจะดูคลิปชุดนี้แล้วทำได้ดีแนะนำให้เปิดก่อน1รอบ แล้วค่อยกดทำตามครับจะจับเวลาให้30 วิและให้เราโดดให้ทำตามไปพร้อมกัน ท่าต่อไปนะครับผมโดดไปก่อนโดดไปก่อนท่าต่อไปจะอธิบายคร่าวๆก่อน3 2 1ท่าต่อไปเนยเอาขาขวาขึ้นมาด้านหน้า ยกแขนซ้ายขึ้น พร้อมกระโดดขาสลับเริ่มได้ครับไป เกร็งลำตัวเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆครับ30 วินาทีนะ ลงให้เต็มขาขอกว้างกว่านี้ ใช่เลย และเดี๋ยวพอทำจบอันนี้ปั๊บเราจะ reverse lunge ซ้ายสลับขวาต่อนะครับผม เต็มขาเลย ใกล้แล้วครับ3 2โอเคหุ่นปังแบบไม่อดอาหาร ออกกำลังกายแบบยาวๆคลิปใหม่ทั้งหมด เล่นกับจารย์หุ่นปังใน6 สัปดาห์เปิดรับสมัครแล้วนะครับมีเทรนเนอร์จันและนักกำหนดอาหารคอยตรวจการบ้านให้ทุกวันมีกิจกรรมซูมในทุกสัปดาห์ฮัลโหลนักเรียนเป็นไงกันบ้างมาออกกำลังกายกันนะวันนี้ มาลุยไปพร้อมกันเลยนะครับ reverse lunge ซ้ายสลับขวาทำช้าเลยนะครับอันนี้จันขอช้าเพราะเราจับเวลา30 วิอยู่แล้วทำช้าเลย เกร็งขาแน่นๆเลยเกร็งขาแน่นๆดีมากครับ สำหรับใครที่จะทำตามชุดนี้นะครับต้องมีความแข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะเห็นไหมเราไม่ได้ตัดคลิปเลยเนยไม่ได้พักเลยเนยลุยยาวต่อเนื่องเลย เหลือ30วิแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนท่าต่อเป็นกระโดดบิดเอวเหมือนเดิมนะครับผม ใกล้แล้วครับ3 2ไปกระโดดบิดเอวเหมือนเดิม เก่งลำตัวเยอะๆเลยอันนี้แนะนำขอช้า เก่งลำตัวทิ้งสะโพกไปเลยครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีก3ท่าทำตามเลยนะเราจะทำแบบนี้นะครับผมแล้วก็พัก2นาทีและทำวนกลับไป3รอบครับแต่ยังไม่จบชุดนะรอก่อนนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ3 2 1โอเคเนยกระโดดตบเลยไป เก่งลำตัวนิ่งๆด้วย เหลืออีกแค่3สุดท้ายครับผม ไป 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 ใกล้แล้ว อีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวอึดใจเดียวทำตามให้ได้ครับ3 2 1โอเคคราวนี้ถ้าต่อไปเนย reverse lunge และตีเข่าขึ้นมาแล้วขาประกบกันครับ reverse lunge ตีเข่าขึ้นมาแล้วขาประกบกันไปอันนี้จะเบาลงอีกนิดนึงนะครับผมจะเบาลงนิดนึง สำหรับใครที่ทำตามชุดนี้นะครับผมอยากแนะนำให้หนึ่งเลย warm ก่อนออกกำลังกายดีๆไม่ใช่มาถึงเข้าปั้งเลยไม่ได้นะครับ2ครับผมใครที่ทำไม่ไหวให้ทำท่าต่อเนื่องแต่ทำให้ช้าลง3นะครับผมเราจะเล่นคลิปนี้เวียนพอจบปั๊บพัก2นาทีและวนเปิดกลับมาใหม่นะครับทำ3 ถึง 4รอบแล้วแต่ความแข็งแรงของร่างกายเรานะครับผม5 4 3 2ไปบิดเอวต่อชุดท่าสุดท้ายครับผม ใครที่เล่นตามคลิปนี้ฝากมาบอกน้องเนยด้วยนะครับว่าเล่นเป็นยังไงบ้างตอนนี้น้องเนยยังหายใจได้ปกติอยู่เลยแต่จันเนี่ยแหละจะหายใจไม่ทันแล้วนะเนยเป็นหุ่นยนต์เหรอเปล่าเนี่ยฮะ นี่คือไม่ได้ตัดคลิปทำคลิป30นาทีสบายเลยเนี่ยเนยเอาอีกสัก30นาทีเลยป่ะ ใครที่ทำตามนะครับมาบอกกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ บิดต่อบิดต่ออีกนิดนึงอีกนิดนึง5 4 3 2 bye บ๊ายบาย